สวัสดีค่ะเยาวลีนะคะ วิศวกรจาก MC Fan ค่ะ วันนี้หงนะคะจะขอมาแนะนำพัดลมไอเย็นขนาดกลางรุ่น M60 ค่ะ พัดลมไอเย็นรุ่นนี้นะคะ จะมีขนาดใบพัดอยู่ที่ 21 นิ้ว แรงลมอยู่ที่ 6,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ ตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับร้านอาหารหรือร้านค้านะคะ เพราะว่าตัวพัดลมเองเนี่ยสามารถเป่าลมได้ไกลประมาณ 8-10 เมตรเลยค่ะ ตัวชุด control นะคะจะมีรีโมทคอนโทรลแบบนี้ แล้วก็ตัว control หน้าจอตรงนี้ค่ะ ตัวพัดลมไปพร้อมกับล้อเลื่อนทั้งหมด 4 ล้อนะคะ โดย 2 ล้อหน้านะคะ จะเป็นล้อพร้อมเบรกค่ะ ลูกค้าสามารถล็อกไม่ให้พัดลมเคลื่อนที่ได้ค่ะสำหรับตัวแผง evap นะคะ จะรอบทั้ง 3 ด้าน ด้านข้างซ้ายขวาและด้านหลังเลยค่ะสำหรับตัวข้างหลังและตัวด้านข้างนะคะ จะมีฟิลเตอร์มุ้งกันแมลงเพิ่มขึ้นมาค่ะ โดยมุ้งตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดึงขึ้นมาล้างทำความสะอาดได้ แนะนำว่าทุกๆ 1 เดือนควรจะดึงขึ้นมาล้างทำความสะอาดค่ะ หรืออาจจะถี่กว่านั้นถ้าลูกค้าใช้งานหนัก หรือว่าหน้างานมีฝุ่นเยอะค่ะ สามารถฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีสายไฟแล้วก็ตัวเกี่ยวสายไฟเก็บเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัววาล์วน้ำทิ้งตรงนี้ค่ะ แนะนำว่าให้ทิ้งน้ำทุกๆวันหลังการใช้งานนะคะ เพื่อลดการเกิดตะไคร่น้ำหรือว่าพวกเชื้อราภายในตัวพัดลมไอเย็นค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ จะมีตัวช่องเติมน้ำเข้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีตัวระดับน้ำด้านข้างตรงนี้ค่ะ โดยถ้าเกิดเติมน้ำเต็มเนี่ยจะอยู่ประมาณ 90 ลิตรค่ะ ใช้งานต่อเนื่องได้อยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ เริ่มต้นกดปุ่ม on ค่ะสำหรับปุ่มต่อไปนะคะ จะเป็นโหมด cool ค่ะ หลังจากเติมน้ำแล้วสามารถกดปุ่ม cool ได้ค่ะ ถ้าเกิดขึ้น water แบบนี้แปลว่าน้ำในถังพักน้ำเนี่ยหมดค่ะ ต่อไปเป็นแฟนนะคะ ก็คือถ้าเกิดกดปุ่มแฟนเนี่ยจะใช้แค่พัดลมค่ะ เป็นการปิดน้ำ speed จะสามารถปรับได้ 3 ระดับนะคะ 1 2 3 ค่ะ แล้วก็โหมดสวิง โหมดสวิงจะเป็นสวิงซ้ายขวานะคะ ได้อยู่ที่ 90 องศาค่ะ ส่วนบานเกล็ดด้านหน้าเนี่ยลูกค้าสามารถปรับมือได้เลยว่าอยากให้ขึ้นหรือลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม timer ค่ะ ปุ่ม timer สามารถตั้งค่าเวลาได้ค่ะ ว่าอยากได้เป็น 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง จะได้สูงสุดอยู่ที่ 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวิธีการบำรุงรักษานะคะ ตัวฟิลเตอร์ด้านหลังตรงนี้สามารถดึงออกมาเพื่อใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ แนะนำว่าทุก 1 เดือน หรืออาจจะถี่กว่านั้นขึ้นอยู่กับความสะอาดของหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าฝุ่นเยอะก็ทุกสัปดาห์ได้เลยค่ะสำหรับตัวแผงกระดาษด้านในนะคะ ลูกค้าจะต้องไขน็อตทั้ง 4 ตัวนะคะ สำหรับวิธีการทำความสะอาดนะคะ ตัวฟิลเตอร์ด้านในแผงกระดาษแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เครื่องฉีดแรงดันเหมือนที่ฉีดล้างรถนะคะ ปรับเป็นหัวบานออกอย่าใช้หัวแหลมนะคะ ฉีดล้างตะไคร่น้ำพวกตะกรันที่อยู่บนแผงกระดาษได้เลยค่ะ ส่วนตัวข้างในพัดลมนะคะ ตัวมอเตอร์หลีกเลี่ยงการโดนน้ำโดยตรงนะคะ แนะนำว่าให้เอาถุงพลาสติกหรือถุงขยะครอบตัวมอเตอร์ไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นโดน แล้วก็สามารถใช้ปืนฉีดแรงดันฉีดล้างทำความสะอาดแผงด้านข้างทั้งสองด้าน รวมถึงถังพักน้ำที่อยู่ภายในได้เลยค่ะ แนะนำว่าควรทำความสะอาดอย่างน้อยทุก 6 เดือนนะคะ ถ้าเกิดหน้างานเนี่ยใช้งานหนักมีพวกฝุ่นละอองเยอะ แนะนำว่าให้ทำถี่กว่านั้นนะคะ 3 เดือน 4 เดือนทำสัก 1 ครั้งค่ะ เพื่อความสะอาดและตัวกระดาษเนี่ยจะได้ไม่เป็นเชื้อราค่ะ สำหรับอายุการใช้งานของตัวแผงกระดาษนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าทำความสะอาดเป็นประจำทุก 6 เดือน โดยปกติแผงกระดาษจะอยู่ได้นานมากกว่า 2 ปีค่ะ จะอยู่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ ก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วค่ะ สำหรับวิธีเปลี่ยนแผงกระดาษนะคะ ตัวแผงด้านหลังลูกค้าสามารถดึงตรงกระดาษขึ้นมานะคะ แล้วก็เอากระดาษตัวใหม่ที่เป็นอะไหล่ของทางเราเนี่ยใส่เข้าไปแทนได้เลยค่ะ สำหรับตัวแผงด้านข้างนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกตัวด้านข้างตรงนี้นะคะ เพื่อให้ตัวแผงกระดาษสามารถดึงออกมาได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกในการทำความสะอาดตัวแผงกระดาษนะคะ สามารถทักเข้ามาหาทางแอดมินนะคะ เพื่อจองเวลาให้คิวช่างของเราเข้าไปบริการได้เลยค่ะ โดยลูกค้าสามารถสอบถามค่าบริการได้กับทางแอดมินได้เลยนะคะ